สวัสดีครับพบกับผมอนุมาชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา ไอ ดี Garena ROV ไปขายนะครับ ไอ ดี Garena ที่ผูกกับ Facebook นะครับ เราจะเอาออกไปขายนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ เข้าไปดูกันเลย เข้าไปที่ Google Play Store นะครับ ตามสเต็ป แล้วก็ไปโหลดคำว่า พิมพ์ชื่อแอปไปเลยครับ Garena ไม่ใช่ดิ โอ้กดมั่วอีกแล้ว Garena มือไวไปนะครับ โหลดมา ใช้เวลาโหลดอยู่พักหนึ่งครับ แล้วแต่เน็ตโทรศัพท์ของใครนะครับ แล้วเน็ตใครแรงหรือว่าใช้ Wi-Fi ก็จะโหลดได้ไวขึ้นนะครับ ของผมเป็นเน็ตสิบเมกนะครับ มันจะโหลดไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการแยก ไอ ดี Facebook นะครับ ไปเป็น ไอ ดี Garena นะครับ เพื่อจะได้มี User แล้วก็ Password นะครับ เพื่อจะเอาไปขายนะครับ มีหลายคนถามเข้ามานะครับ ผมก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดเลยครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เลือกเกมนะครับ ก็เลือกเป็น ROV ก็เข้าสู่ Garena ปุ๊บ เข้าไปมีนะครับ ตัวล่างสุดด้านขวามือ กดไปที่ รูปสัญลักษณ์ที่ยังไม่มีรูปนี่นะครับ ที่ว่าข้างๆไม่ได้ล็อกอินนะครับ เราจะกดเพื่อล็อกอินนะครับ ก็กดเข้าไป ล็อกอินด้วย Facebook กดเข้าไป ก็จะให้ใส่รหัสอีกรอบนึง ก็จะใส่อีเมลไปแล้วก็รหัสไปนะครับ ดำเนินการต่อไปนะครับ มาถึงตอนนี้มันจะถามว่ายินดีต้อนรับสู่ Garena นะครับ คุณต้องการที่จะเชื่อมต่อ Garena ที่มีอยู่หรือไม่ ถ้าเราเชื่อมต่อปุ๊บมันก็เป็น ไอ ดี Face นะครับ ตรงเราก็บอกว่าไม่สมัคร Garena ใหม่ กดเข้าไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ ใส่เบอร์โทรที่เรา ยังไม่เคยสมัคร Garena นะครับ เป็นเบอร์ใครก็ได้นะครับ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ มันจะส่งรหัสไปแล้วก็มายืนยันนะครับวันนี้ผมก็จะใส่รหัสเบอร์โทรของผมไปนะครับ โอเค มันกดถูกแล้วสมัครเลยนะครับ กดเข้าไป โอเค รหัสจะถูกถูกส่งไปที่ ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ เบอร์ผมของผมเองนะครับ รหัสมาแล้ว เก้าเก้าเจ็ดหกศูนย์ห้า เก้าเก้าเจ็ดหกศูนย์ห้า กดยืนยันไป มันก็จะให้เราใส่รหัสผ่านอีกรอบนึงนะครับ รหัสผ่านใน แอปของเรานะครับ รหัสผ่านเข้า Garena ครับ ผมก็จะใส่เป็น โอเค กดเข้าไป แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เสร็จสิ้น เรียบร้อย ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ชื่ออนุมาชาแนลนะครับ เป็นชื่อ ที่ผมตั้งขึ้นเองนะครับ แล้วต่อไปแล้วก็ กดเข้าไปในเกมเลย โอเค ปุ๊บ เข้าเกมเลยนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์ผมอาจจะช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์นะครับ ไม่มั่วนิ่มด้วย <laughs>
What the fuck?
ตรงนี้นะครับ ผมจะล็อกอินอีเมลของผมอยู่นะครับ ผมจะกดล็อกเอาท์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะล็อกอินเฟซนะครับ ด้านขวา ด้านซ้ายมือด้านบนนะครับ กดล็อกเอาท์ไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็กดล็อกอินเฟซนะครับ ไม่ใช่ดิ ล็อกอินเฟซไม่ได้ เพราะว่าออกเฟซแล้วล็อกอิน Garena นะครับ มันก็จะถามว่าเชื่อมต่อ โมบาย โมบ้าเข้ากับ ไอ ดี Garena ของคุณ แล้วกดโอเคไปเลยครับ ผมกดเริ่มเกมเลยนะครับ แค่นี้ครับ ผมสามารถย้าย ไอ ดี จากเฟซมาล็อกอินใน Garena ได้นะครับเนี่ย ดูตัวฮีโร่ฮีโร่ของผมก็มีปกติเลยนะครับเนี่ยเป็น ไอ ดี ที่มาจากเฟซเลยนะครับ คือผมย้ายจากเฟซไปล็อกอิน Garena ได้นะครับเนี่ย ก็มีฮีโร่ของผมอยู่ปกติเลยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมออกไปดูนะครับว่า เรียบร้อยแล้วทำได้แล้วนะครับผมกดออกไปข้างนอกก่อน ปุ๊บ แล้วก็จะมีคนถามว่า เอ้า แล้ว ไอ ดี เราล่ะ ไปดูตรงไหน ตรงนี้เลยนะครับ username ก็ดูที่คำว่า username นะครับ บรรทัดแรกนะครับ ที่เป็น ยู ห้าศูนย์เจ็ด อะไรนะครับ แล้วก็ password ล่ะ password ก็คือที่เราตั้งก่อนที่จะเข้าแอป Garena เนี่ยนะครับ มันจะให้เราตั้ง password อยู่ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่าเราตั้ง password อะไร แล้วก็ username ก็เป็นตัวนี้ password ก็เป็นที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็จะได้ username พร้อมกับ password ของ ไอ ดี Garena ที่ว่าเชื่อมกับ Facebook อันเก่านะครับ เราจะย้ายมาเป็น Garena แล้วก็ใช้ ไอ ดี นี้แล้วก็ password นี้สามารถนำไปขายได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ